สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะคือขั้นหัว มาพี่น้องมามื้อนี้มากินซุปหมากมี่ ซุปบักขนุนหรือแจ็คฟรุต นี่ เห็นบ่ ซูมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ้าอันนี้ก็ทอดปลาซิวสวีเดนจ้า
ไปเก็บมาได้
กินมาละ
ไปตักมาแบบโอ้โหอลังการ
ไปจ้า
อันนี้ก็หมูอบ อีกน้อยเดียวกะ ไม่ แล้วก็ผักกะต่างๆนานาผักชีจีนผักใบเลื่อย บักแตงอิหยังเกาะกะหล่ำเออ
อืม
มาพี่น้องมามาบ่เว้าหลายยายห่างตัวแซ่บลืมผัวนัวลืมสู่คือเก่า มา บาดนี้เมียน
อืม แซ่บนะปีนี้ได้ตักเร็วนะมาเร็วปีนี้
เบิดสาด
ไปอยู่ซุมื้อ
อืม
ไปตักซุมื้อแต่เอาพ่อได้พ่อกิน
ไปตักตรงมา อืม
ม่วน
เมื่อใดอยากกินก็ไปตักเอามากิน
อืม
คักแน่เพราะปานเลี้ยงไว้
อืม
อืม
ขนาดต้มเพิ่นยังสมเลย
ของไออร่อยดีป่ะ
อืม
อืม
อืมบ่ใส่เกลือบ่ใส่หยัง แต่นิดนึงอยู่
ใส่แต่แป้งเขาหั่นบ่
อืม ใส่แต่แป้งเขา เอาเขาใส่หลายๆเดี๋ยวมันอยากอันไปทางคอควายเนี่ยจักหน่อย
อืม อืมสมุทรสาคร
สมุทรสาครเยอะ
อืม กินผักลงเลยเหรออืม ความนั้นว่าสิมากินกับ
ใจเอาขนาด จนว่า4 ทุ่มหนึ่ง
ตัดหัว
ตัดหัวแล้วก็ดึงใส่ดึงใส่ออกจงตะไคร้ไว้
ท่านว่าง
ของจริงบ่ว่างดอกค้านดอกผู้ลางคนว่ามันกินยาก
<laughs> อืม อืมว่าแต่
อืมรู้บ่เสียงเมียง
อืม
เฮ้ยสิมันแซ่บเลย
อืม
แต่ว่า เออว่ะหรือว่า ตัวใหญ่มันไม่กินกว่าตัวไหนวะ หรือจังไหน
ตัวยังมีกินเหรอบ่รู้
หรือจังไหน
เฮาล้างอันแช่น้ำส้มสายชูเดิมขึ้น
กินอะไรแตงกวาบ่
แม่น
ไม่ว่าใส่กระเทียมหน่อย เพราะว่า
มันก็อืมอืมก็ แป้งอย่างแป้งไอ้นั่นติ
แป้งไก่นั่นล่ะ
อืม
หั่นใหญ่
อืม
เอาหาดใหญ่ใส่หลายๆ
แม่น
มันเบิดแล้ว
ไปแล้วอืม
อืมเบิดแล้ว
เด็ก มาสุดยานกับว่าบ้านพี่หลินมีกันบ่มา
นั่นก็ว่าอันแพงมาเป็นทองคำ
อืม
อืม มันสิได้กินผักน้ำหมูเนาะ นั่งอยู่หัวโต๊ะก็ยังสิละจ่ายเงินก็จ่ายหลายกว่าหมู่
อืม
อืม แซ่บ แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่พี่น้อง ยับอีกเกิน อันเค็มเป็นช่วงๆนะเนี่ย
ก็อากาศนั่นแหละ
ไม่ทั่วถึงหรอมั้ง
เอ้า ทำไมเอาสมผักมาสิ
ประมาณนี้เลย
สมผักนะ
บ่เป็น
อ๋อ อ้าย
บ่บอกนาง
มันสิบ่ออกอัน
ว่ามันสิได้เก็บเห็ดอยู่ในนั่นล่ะ เขาเอิ้นหยังมันสิหมู่มันสิเป็นอิหยัง
บ่ออกดอกดอก
มันทั้งดอกดอกบานเนาะ
ดอกกระเทียมบานได้ไหมคิดเบิ่งเอา ดอกบานได้หันเลย
<laughs>
ที่มันเป็นดอกตุปุติปินะ
อืม
หมูสามชั้น
มันเย็นไง
มันเย็น
อบฉ่ำๆ
เพราะว่าก็จะเขาแบบว่าแช่น้ำไปตลอดไง
อืม
อืม
กระยานมันเหม็นเนอกก็แล้ว
เอาวะไม่ต้องยามมันเหม็นของแท้
คันแล้วแล้วก็ตั้งแบบบักกล้องเลย
อืม
อืม
เมื่อวานนี่ก็แล้วเขามาในบ้าน
บ่เข้มเลยเนาะหรือจั่งใดวะ
บ่อันนั้นจะ
มื้ออื่นล่ะสิเบิ่งมันใหม่
พอดี อืม
มื้อนี้บ่ทันเบิ่งหรอก
อืม
เขาส่องฟิตเล็กๆอ่ะ
โอ้ย
เหม็น
อย่างอื่นเนี่ยเบิดยกเว้นผักนี่เนาะ
อืม
อืมนั่นบ่เอาเรื่อง
เดี๋ยวอยู่จังลูกแม่น้อยกับลูกแม่หลวงกินข้าวนำกัน
อืม
อืม
ก็เลยต้นสา
สะใภ้เก่าสะใภ้ไหม
เมียหลวงลูกเมียหลวงได้กินหลายแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันหอมแดงมา
โอ้ยเริ่ม
อืม
หัวหอมแดงกินกับ
อืมอืม
อย่าว่าเด้อลืม
มื้อคืนเพิ่นหากระเป๋าอย่างดีเด้ว่า
อ้าวใส่ของ
บ่ว่าละ คันได้ห่างไปย่ำมันขึ้นนะบ่พอ
เอาบักพริกนี่บ่
อืม
บ่ถ้าเฮากินพอดีน่ะเพิ่นสิบ่
อืม
เผ็ดเลย
อืม
ครับ เพราะว่าในครัว สีสันเนี่ยสวยนะ
อืม
เนี่ย
กรอบ
เกือบไปทางพุ่นล่ะ
ก็ไปทางดำ
อืม
มันจะเป็นกลิ่นหมึกแดง
แต่กินหน่อยกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะแห้งกว่า
อ๋อเฮาหมายถึงว่าตอนนั้นตอนเฮ็ดตอนนี้ติ
อืม
ตอนกินอยู่นี่
ตอนกินเนี่ย
เฮาใส่กระเทียมหน่อยหรือเปล่าเฮาใส่สามกีบหนึ่ง
ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะออกกินแห้งกว่านี้ไง แบบนี้มันโอเค
อ๋อนึกว่าอันกินแห้งยังรับบ่ได้ <laughs> อืมมันได้เอาพี่น้องแซ่บ
แบบ อืม มื้อแลงนี่สิไปเอาตัวใหญ่มื้อแลงเนี่ย
แม่น
อืมตอนนี้กินตัวน้อยก่อนกินลูกมันก่อน
เมื่อคืนนี่ไปตักตัวหน่อยมา
อืมมื้อแลงไปตักตัวใหม่ไปตรงไม้อีกบัดเนี้ย
ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปดอกพี่น้องหนาว
อืม
ตักได้บาทเดียวส่วนเดียวก็ขึ้นเลย
นี่มาปาดเลี้ยงไว้ยังว่าเองก็อย่างเนี้ยได้กินก็ไปตักมากินเด้
อืมหอดย่ามแป๋วเลย
อืม
ไม่ตะไคร้นิดหน่อย
อืม
ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย ว่าสิโซ่ไข่ไปใส่
ห้างตัวกระบีบออกเลย
นั่นบ่ กรรไกรแอนตัดแล้วก็ดึงปั๊บดึงปั๊บ
อืม
ขอเขาแล้วเนาะ
ใส่ห้อง
ไป
ยกไปยกมาเขาโลนึงเลยพี่น้อง เขาโลนึง
ถุงสีเขียวอ่ะเจ๊
อืม
เมื่อวานนี่ก็ไปแม็กซี่ได้มาโลนึงก็กัน เอาไว้กันตาย
เปลือก
ลูกคนนั้น กินอาหารไทยไง
อืม
ผู้ลงคนให้กินอหย่างก่อน อันเชิญบุรากับเขาคนนี้
อืมนั่นฮอทดอก
ฮอทดอกก็กรอบ
อืม มันสินั่นไว้ให้นั่ง
แต่หันบ่เอาอันแถวยักษ์ยักษ์อันนี้ มันเบิ่งแล้วมันแบบเป็นทื่อๆเนาะ
อืม
บ่สวย
ดีนะ คนเรื่องเยอะเฮ็ดเอง
อืม หาบ่พอให้แนวอันนั้น
มันก็อยู่หม่องเอามีดอัน
อืม
อันนี้ล่ะ มันอยู่หม่องมีดสองคมล่ะ เนาะลงปั่นเขาหิว จักโมงแล้ว
บ่ค่อยลมพร้อม11 โมงครึ่ง
เอ้า ถ้าบ่เหม็นเนี่ยนะกินข้างนอก
อืม
ก็ดีเลย
อืมเหม็น อันนี้ยังเหม็นเบาด้วยเนี่ย
แม่นสามมื้อแรกน่ะเหม็นแฮงคัก
มื้อนั้นว่ามันสิแบบ
อืม
สิเอาออกทางเก่า
อืม
กินตำบักหุ่งมากมื้อนั้น
เปิดประตูรถออกเหม็น
มื้อเฮาไปเบิ่งแสงเหนือห้างเหม็นคัก
แม่น
เฮียนใดล่ะมาใส่เนี่ย
อืม
เขามาใส่นี่ดิ
บักลับนี่บัก
แม่น เขาใส่แล้วพอดีถ้าฝนตกมากก็ซัดขึ้นแบบนี้ เห็นแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย
อ่ะไปก็
4 ปีแล้วเนาะที่ตอนนั้นนะ ก่อนโควิดปะ
คนฮอดอ่ะ
แม่น
แม่น
นอกก่อนโควิด ที่ว่าเขามาให้ไอ้ ย่างนั่นย่างนี่
มันสิมีอีกเทื่อนึง
หลังจากนั้นมาอีก
ตอนนั้นเทียโกน้อยๆป้าได้พาเทียโกมานั่งอยู่ข้างหน้ามันฮ้อนแห้ง
อืม อืม แม่น
ฮ้อนจนแบบว่า
ฮ้อนแห้งเป็นตาหน่ายเนาะฮ้อนบ้านนี้บ่คือบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้ฮ้อนแบบเปียกคือบ้านเฮา
ลมแห้งๆหญ้านี่ไปเหยียบหญ้านี่ดังกรอบกรอบ
อืม
ขวบขวบ
ฮ้อนคือจังเฮาอยู่กับไอ้ไฟอ่ะ หลอดไฟอ่ะ อืม
แต่เรื่องมันอยู่ต่ำ
นั่น
เบิ่งหันคำเขาคำบักใหญ่เด้
<laughs> ตอนนี้เริ่มหน่อยลงละ เริ่มหาเรื่องเว้าแล้วบัดนี้
แม่น
อืม
อิ่มน้ำก็จนสิเบิดแก้ว
แต่น้ำหาดนี่เป็นตะลงนะคันเป็นจังซี่เนาะพอฝนบ่ตก
ฝนมาตก
อืม
มาหาทั้งขี้เป็ดมันเถอะ
อืม เรียบสั้นมา
อ๋อ
อืม
ถ้ามันลงหนางามเลย
อืม
เอ้า
คือจังปีนั้นเนาะ
อืม
อืม
อ๋อ นกขมิ้น
ปีนี้
ปีเฮาไปล่ม
เหลืองอ่อน
ปีนี้สิฮ้อนเนาะ
เฮ็ดนี่ขึ้นมานี่เบาเลย
แม่น
จังเฮ็ดหน้าฮ้อนแล้วเนาะ
จะได้บักแตงมา
อืม
ถ้าฝนบ่ตกอันมิถุนากรกฎานั่นเฮ็
กำลังปะปะแปะนะ
ดอันปกติ
อืม
ก่อนสิไปเรียบสั้นน่ะไปเบิ่งแล้วได้รอบหนึ่งขึ้นซ้ำเนี่ย
อืมอืมกำลังขึ้นมา
แต่ ถ้าบ่ขึ้นก็แสดงพุ่นล่ะรอช่วงกรกฎาหน้าฝนเร่งหน้าฝนแบบว่า
อืม
บ้านเฮาก็หน้าไถหุดเนาะกรกฎา
ไถนา
ไถนาหุด
อัน ฝนจะตกได้ไอ้อหย่างนะ
เอาอีกจะค่ำในหน้าเขา
โอเค โอ้ยวันหยังก่อนนะที่จะพากันไปนี่คือจะ
อ่ะพอแล้ว
วันนี้หยังฮะวันเกิดป้าแหม่มนะ ยี่อืม
มิดซัมเมอร์วันที่ 22
ยังมีส้มมาแม่น นั่นแหละอย่าตกแต่หั่นล่ะ บางปีก็งามงามบางปีก็ตกมือนึงมือนึงหนาว
น้อยมือก็บ่มีแดดแต่ว่าลมอึมครึมหนาว
อืม อืม
ตลอดเลย
แม่นทุกปี
อืม
มีปีหนึ่งบ่งาม
ปีหนึงน่ะร้อนจนว่าได้เปิดหลังคารถจนว่าเปิดทุกบาน
อืม แม่น
มีปีหนึ่งที่พวกเขาไปแบบมีความสุขมากเนาะเกียดกันเนาะ
แม่นปีหั่นล่ะแม่นปีที่เขาล่มหั่นล่ะ
ปีบักเห็บขึ้นล่ะ
อืม
ปีที่บักดอนลมใส่อันนี่น่ะ
แม่นหั่นล่ะปีนั่นแหละ
ปีซุมเฮาไป
แม่นเป็นคนนั่นล่ะปีนั่นล่ะ
อืม
ทางผู้ลางคนก็ไปนั่งน้ำลายเหี่ยอยู่ ทางขาแบง
อืม
<laughs> อยากอยู่ เราก็สืบบ่ได้ ได้วันอาทิตย์นะ
วันเสาร์
อืมได้วันเสาร์ ปีนี้น่าจะสิไปอะไรนั่งปีกินเนื้อย่าง เนื้อย่างนี่ฝนตกทุกปีอะ
ปีนี้บ่ไปตัว ไปเมียบ้าน
อืมปีนี้บ่อยู่อืม
อืม เมียหลัง แต่ว่าสิบ่ไปว่าซั่นนะ
อืม
ย้านเก็บของบ่ทัน
อืม โพดดอก
พี่น้องเอ้ย กินไปกินมาก็อิ่ม
ใช่ละ ปลา ปลาไหม เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ
อิ่ม อิ่มพี่น้องเอ้ย เนื้อกินก็ยังเหลือ เกือบจะบ่บก แต่ว่าก็เฮ็ดหลายอยู่เด้ เฮ็ดกินเพื่อห่อ เหลือกินจังว่าอิ่มพี่น้อง มา อิ่มละ
ที่ว่าเพิ่นดารา สู่ฟัง
อันปิดกล้อง ว่าเพิ่นดารากัน อันพี่ๆ ผู้ใดถ้ามักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิขอลาไปก่อน อิ่มแล้วพี่น้องจ้า อิ่มกินซะเหนื่อยเลย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า